สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวลาของเรื่องเล่าชาวราชภัฏครับซึ่งวันนี้เรื่องเล่าชาวราชภัฏเราก็มาเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ทาง CMU Channel ครับโทรทัศน์เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีแห่งนี้ครับเพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับซึ่งเรื่องเล่าชาวราชภัฏในสัปดาห์นี้ครับผมก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟราชภัฏสัมพันธ์ 2015 ครับซึ่งการแข่งขันกอล์ฟครั้งนี้ครับเพื่อที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ระดมทุนเพื่อจะหาทุนให้กับเยาวชนในการเรียนแล้วก็สร้างอนาคตให้กับประเทศชาตินะครับซึ่งในรายการวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก หนึ่งในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านก็ได้รับหน้าที่นะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับต้อนรับคุณจุลนิตวังวิวัฒน์เข้าสู่รายการครับสวัสดีครับคุณจุลนิตครับ
สวัสดีครับผม
ต้องขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการพูดถึงคุณจุลนิตวังวิวัฒน์นึกถึง
ยินดีครับ ต้องนึกถึงคุณนิตวังวิวัฒน์
ครับ
ครับ
ก็เป็นคุณ
แล้วก็บริษัทชาลามิง
ครับ
ครับก็คุณนิตวังวิวัฒน์ท่านเป็นบิดาผมนะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
บริษัท ชาลามิงแล้วก็ บริษัทในเครือลามิงกรุ๊ปทั้งหมดครับผม
ครับพูดถึงชาลามิงนี่รู้จักดีเพราะว่าเป็นบริษัทที่ต้องบอกว่าหลายสิบปีคู่กับเชียงใหม่ชาลามิงนี่รู้จักกันดี
ครับผม
นะครับต้องบอกว่าตระกูลวังวิวัฒน์เป็นผู้เริ่มต้น
ครับ
นอกจากจะจับธุรกิจผลิตภัณฑ์ชาแล้วเนี่ยยังมีธุรกิจอื่นๆอีกอย่างตอนนี้ก็จะมีธุรกิจ ซื้อขายรถยนต์อีกใช่ไหมครับนั่นก็คือ
ครับผม นิสสันครับผมจริงๆแล้วบริษัทในเครือรามิงกรุ๊ปเนี่ยทั้งหมดมี5บริษัทนะครับผม
ครับ
ก็จะมีบริษัทชารามิงซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับผมแล้วก็มีสยามศิลดลนะครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตเซรามิกนะครับส่งออกแล้วก็มี ตัวแทนจำหน่ายยาคูนะครับหรือรามิงมาร์เก็ตติ้งซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายยาคูใน3จังหวัดภาคเหนือก็มีเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็มี
ครับ
บริษัท นิสสันเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันในจังหวัดเชียงใหม่และก็มีบริษัท
อืมครับ
F&R ก็คือบริษัทที่ผลิตจิวเวลรี่ให้กับพวกแบรนด์เนมทั้งหลายอย่างเช่นคริสเตียนดีออร์ชวารอฟสกี้คาเทียพวกนี้ผลิตที่เราโรงงานจะอยู่ที่นิคมลำพูน
อืมครับ ตอนนี้เราบรรยากาศเราอยู่ที่สนามกอล์ฟ
ใช่ ครับผม
แน่นอนครับว่าจะต้องมีกิจกรรมกอล์ฟการกุศลครั้งนี้
ครับ
ราชภัฏเชียงใหม่การแข่งขันกอล์ฟราชภัฏสัมพันธ์ 2015 ที่มาที่ไปของการแข่งขันกอล์ฟนี่ยังไงฮะ
ราชภัฏสัมพันธ์ ครับผม ครับก็ เนื่องจากพอดีผมได้รับเกียรตินะครับให้เข้ามาเป็นกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับก็มีหน้าที่หลักก็คือเข้ามาในเรื่องของการหาทุนให้กับนักศึกษานะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ขยายโอกาสนะครับแล้วก็สร้าง networking ให้กับทาง นักศึกษาเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเราในกิจการต่างๆที่เราต้องทำเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้ทุน ก็เลยมีการจัดกอล์ฟขึ้นมาเพื่อจะเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราไปทำเป็นทุนการศึกษาแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการส่งเสริมก็จะเอาไปทำกิจกรรมต่างๆที่ตามแผนงานที่เราได้วางไว้ครับ
ครับก็คือเรามีคณะกรรมการส่งเสริมขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ
ครับ
ดำเนินงานยังไงก็ได้นะส่งเสริมมหาวิทยาลัยทั้งนักศึกษาทั้งวิชาการ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งบุคลากร
ครับ
ตอนนี้เราก็คือจะหาทุนยังไงแหละก็ทราบกันอยู่ดีว่าราชภัฏเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นเอาจริงๆแล้วเนี่ยเด็กส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดโอกาสทางการศึกษามาจากต่างจังหวัดมาจากต่างอำเภอแล้วก็มาเรียนที่นี่บางทีก็มีปัญหาเรื่องค่าเทอมทุนการศึกษา
ครับ ถูกต้องครับ ครับ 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 ใช่ครับ
นะฮะก็เลยมาเป็นที่มาของการแข่งขันกอล์ฟราชภัฏสัมพันธ์ 2015 ครั้งนี้เราจัดขึ้นที่ไหนครับคุณพีรนิตครับ
ครับครั้งนี้เราจัดที่สนามกอล์ฟไฮแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับจะ ทางไปแม่ออนครับผม
ก็ถือว่าเป็นอยู่ใกล้ๆก็เดินทางไกลใกล้ๆนะครับวันที่จะจัดกัน
ครับผม วันที่ 14 มีนานี่ครับ
ครับ
shotgun start เที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่ง
ครับรอบบ่ายรอบเดียวครับ
นักกอล์ฟที่จะมาร่วม วงสวิงแล้วก็ได้การกุศลครั้งนี้ ได้คุยกับที่ไหนไว้บ้างไหมฮะ
ก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่หลายๆหลายๆองค์กรนะครับหลายๆหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนมีการตอบรับเข้ามาค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามองแล้วว่าเป็นการ ให้โอกาสกับ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ครับ
ก็มีทั้งการสนับสนุนเรื่องของป้ายโฆษณานะครับหรือแม้กระทั่งการสมัคร เป็นก๊วนเข้ามาเพื่อจะมาแข่งขันกอล์ฟนะครับเพราะว่า กอล์ฟราชภัฏอาจจะจัดมาแล้วถึง2ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมีรางวัลใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่จัดมามีรางวัลโฮยวันซึ่งเป็นรถยนต์นะครับแล้วก็มีรางวัลโฮยวันที่เป็นรถจักรยานยนต์
ครับ
ครับ
เห็นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรถยนต์ Nissan X-Trail ซึ่ง เพิ่งทราบนะว่าเพิ่งวางตลาดด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
นะครับมูลค่ากว่า 1,300,000 บาท
ครับผมครับ
นะฮะรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรางวัลไฮไลท์ของกิจกรรมครั้งนี้เลย
ครับผมก็จะเป็น โฮลอินวันที่หลุม14พา3นะครับแล้วก็ เป็นรางวัลใหญ่ก็คือ Nissan X-Trail นะครับแล้วก็ส่วน รางวัลโฮลอินวันหลุม2พา3ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ Yamaha Grand Filano ครับ
ครับซึ่งรถยนต์นี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานใดไหมครับ
ครับก็ทางสยามนิสสันเชียงใหม่นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับก็อยากจะให้กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ประสบความสำเร็จก็เลยสนับสนุนรถยนต์ มาเป็นรางวัลของรางวัลให้ครับ
ครับ การแข่งขันกอล์ฟหลายๆหลายๆอย่างนะครับก็จะเห็นรางวัลค่อนข้างที่จะสูงแต่เป็นกอล์ฟการกุศลเนี่ยเห็นครั้งแรกก็เลยก็ว่าได้นะที่มอบรถยนต์มูลค่ากว่า
ครับ ครับ
1,300,000 บาท
ครับ
ตรงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายคือค่ารถยนต์นี่คือสยามนิสสันเชียงใหม่อนุเคราะห์ให้หรือว่าเราหักจากค่าสมัครครับ
อันนี้ตัวค่ารถยนต์เนี่ยนิสสันเชียงใหม่สนับสนุนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นะครับก็คือถ้านักกอล์ฟสามารถทำโฮลอินวันได้นิสสันเชียงใหม่ก็จะเป็นผู้จ่ายเงิน
ครับ
1,300,000 บาทซื้อรถของบริษัทให้กับนักกอล์ฟไปเลย
ไม่ไปหักจากทุนนักศึกษาที่จะเอาไปให้เขานะ
ไม่หักครับคือไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเลยใดๆทั้งสิ้นครับ
เดี๋ยวเราไป อยู่กันที่สนามกอล์ฟกันเลยดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นกรีนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เราจะได้พูดคุยกันว่าเอ๊ะการเล่นกอล์ฟนี่ที่น่าสนใจนี่เป็นอย่างไรนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราตามไปครับ โอ้วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะแรงฮะคุณจุลเนตรครับ
ครับ
เรามาอยู่บนกรีน
ครับผม
ที่เห็นอยู่นี่คือสนามกอล์ฟตัวอย่างของเรา
ครับ ครับผม
กิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟครั้งนี้นะครับก็มีขึ้นในวันที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับมีขึ้นในวันที่ 14 มีนาคมนะครับที่สนามกอล์ฟเชียงใหม่ไฮแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับ shotgun start เริ่มเที่ยงครึ่งก็เปิดลงทะเบียนตั้งแต่
ครับ
10 โมงแล้วก็มีอาหารเที่ยงให้นักกอล์ฟได้รับประทานก่อนที่จะเริ่มแข่งขันกันครับแล้วก็ตอนเย็นก็มีงานเลี้ยงด้วยครับ
ครับ อยากจะมาไดกอล์ฟแบบนี้บรรยากาศสวยงามแบบนี้
ครับ
ต้องทำยังไงบ้าง เชิญครับ
ครับผมก็สำหรับนักกอล์ฟนะครับที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมแข่งขัน กอล์ฟ ราชภัฏสัมพันธ์ 2015 นะครับก็สามารถแจ้งความจำนงนะครับได้ที่คุณกาญจนานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0895615238 นะครับหรือติดต่อมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏโดยตรงเลยก็ได้หรือทางคณะกรรมการส่งเสริมนะครับที่ท่านรู้จักนะครับ ก็ต้องรีบนิดนึงนะครับเนื่องจากตอนนี้มีนักกอล์ฟสมัครเข้ามาพอสมควรแล้วแล้วก็ถ้า ท่านสนใจให้รีบตัดสินใจครับ
ครับเขาแข่งกันหมดการเล่นกอล์ฟนี่แข่งกันกี่หลุมฮะ
18 หลุมครับ
18 หลุม
ครับ
ถ้าเกิด โฮอินวันนี่คืออะไรฮะต้องถาม
โฮลอินวันนี่ก็คือการตีครั้งเดียวให้ลงหลุมไปเลย นะครับ
ปุ๊บ แบบปังย่า
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ตีจากหลุมนี้แบบฟุกลงหลุมเลยแต่ถ้าเกิดจะได้รถยนต์นิสสัน
ถูกต้องครับ
X-Trail นี่คือหลุมที่
14ครับผม
เห็นบอกว่ายังมียามาฮ่าแกรนด์ฟูรานโนอีก
ใช่ครับหลุม2ครับ
ระยะห่างระหว่างจุดที่ตีกับไปที่หลุมน่ะอย่างหลุม14นี่สักกี่เขานับเป็น
หลุม 14นับเป็นหลาครับกอล์ฟนี่นับเป็นหลาก็หลุม14นี้อยู่ประมาณ160หลา
หลา อันนี้ต้องอาศัยโชคแล้วก็ดวงช่วยด้วย
160 170 หลา ต้องทั้งฝีมือดวงครับ
ครับอย่างคุณจุลนิตก็เล่นกอล์ฟอยู่เหมือนกัน เคยมีเพื่อนเพื่อนทำโฮอินวันได้หรือเปล่า
มีเพื่อนผมทำได้ครับผมเองเล่นกอล์ฟมาประมาณเกือบ10 ปี
ครับ
อย่างมากก็คือใกล้หลุม
ฮะ
ครับ
วันที่แข่งขันนะฮะคุณผู้ชมครับเราก็จะมีของแจกอย่างเช่นหมวกที่คุณจุลนิตแล้วก็ผมใส่อยู่แล้วก็มีอันนี้ผ้าเช็ดหน้ามีตรานะครับ
ถูกต้องครับ ครับ ครับผม ราชครับ90 ปี
90 ปีของราชภัฏเชียงใหม่ให้เอาไว้ให้นักกอล์ฟทุกท่าน
ครับผม ครับ ถูกต้องครับอันนี้สำหรับนักกอล์ฟที่ลงทะเบียนเลยนะครับได้รับไปเลยหมวกกับ
ครับ
ผ้าขนหนูครับ
สมัครแล้วเราเริ่มไปลงทะเบียนแล้วก็ไปเจอกันที่สนามกอล์ฟสักกี่โมงดีครับ
เราเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ตอน 10 โมงนะครับแล้วก็นักกอล์ฟก็จะได้มีเวลารับประทานอาหารกลางวันก่อนที่จะลงไปแข่งขันครับผมเพราะว่า
ครับ ทานข้าวเที่ยงกันก่อน ครับ
ในค่าสมัคร 20,000 บาทเนี่ยรวมอาหารเที่ยงอาหารเย็นนะครับแล้วก็แคดดี้แล้วก็รถกอล์ฟด้วยแล้วครับ
ครับ เรื่องเกี่ยวกับ ฉุกเหตุฉุกเฉินเรื่องหมอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจนะ
เรามีรถพยาบาลเตรียมพร้อมหมดแล้วครับผมก็ วันนั้นนักกอล์ฟเอาไปแค่ถุงกอล์ฟฝีมือกับดวง3อย่างพอ
ครับบอกสถานที่แข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับก็เรียนเชิญนะครับในวันที่ 14 มีนาคมนะครับสนามกอล์ฟเชียงใหม่ไฮแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปาครับผม
ครับก็ต้องมากันได้นะครับยังไงแล้วก็ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับคุณจุลนิตวังวิวัฒน์ครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการเดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกันต่อนะครับสนามนี้สวยอยู่เหมือนกันนะ
ยินดีครับผม ยินดีครับ ได้เลยเดี๋ยวเราเผื่อจะได้ทำโฮลอินวันในวันนี้
ได้ฝึกฝีมือกันไว้ครับแล้วก็มา
ครับผม ครับ
ชิงรางวัลรถยนต์นิสสัน X-Trail กันวันนี้เรื่องเล่าชาวราชภัฏจากลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องเล่าชาวราชภัฏเรากลับมาเจอกันทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมและ คุณจุลนิตนะครับจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไปตีกอล์ฟกันครับ
<laughs> เชิญเลยครับ